เด้อ ยกยกยกสูงดู อ๋อตัวพอได้ตัวใหญ่แท้นะ ฮะ อ๋อดู <laughs> โอ้บายตัวใหญ่จะเช้าแท้ดิเออ
มันสิไปนอนน้ำสวนน้ำกันยังบ่มาจะเชื่อ
<laughs> สบายดีสบายดีสบายดีปีใหม่
หาก็เห็นปี
ร่ำรวยร่ำรวย
มาจับปลากิน
อ๋อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาแต่เช้าเลยนี่ เจ้าพาเพิ่นเฮ็ดแล้วตัวบักใหญ่นี่
มาปิ้งกินส้มนี่ไป
ข้างเลยข้างเลยเลย
มาหากินได้หมด
ถ้าพูดกับลูกด่าได้เราเพิ่นลงก่อนเนาะ ข้างแรกข้างแรก
มันพ่ออ่อนนะ
ลงโดดแล้วบ่ลุงโฮม
บ่นะกินนี่นะ
เออ
ท่านได้ป่าเลยนี่ได้ส่งตัวสั่งตัว
อืม
ก็หาก็ลงขั้วหาเก็บสลาวคือกิน
เออ
มาไปนั่งบน ปิ้งจี้กินนะ
ข้างแรกข้างแรก เอาเที่ยงนี่มั้งเหรอบ่
โอ้ยพายุปั้นลงเลยฮักเลย
เออ
มีไผ กูบ่ลงได้ที่กันหลายคนแล้วกันนะ
<laughs>
โอ้
หลายคนแล้วป่ามันงอม แต่ป้าขั้นมันคือบืดแล้วว่ะ
ไปจังคือพักคือหญ้า
เออ
ขึ้น เราไปกินนี่ละตัวทวนเดียวละ
เออ
มาได้แม่ป่ะ อันนั้นเขาลงก็ได้ป่ะให้เขาลงรถป่ะ
อืม
ที่ข้างติ่งที่ยัดเราก็นั่ง
<laughs>
นั่งนะ วันนี้มา
เด้อเด้อเด้อ
เฮ็ด
พบเป็นจะบ่
เย็บ
เนี่ยมันอัดแบบนี้ได้มันแคบๆนี่ได้
เรียบร้อย สองตัวเข้า
โอ้โอ้โอ้
ออกกล้องก็ต้องว่านดีๆเนาะว่านนั้นเขาก็หัวแล้วเนาะ
ตายตาย โอ้ของแท้ได้นี่ได้
ตอนนี้ได้เตรียมพร้อมมีเครื่องลอยมาโดยเฉพาะ ไอ้กล้องนี่นะ
มันแม่นลงแต่เช้าพุ่นบ่เน็ต
เอา2 บาทนี่บ่
โอ้ โอ้ปลาดุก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 ปักตีนกู
จ้างไปโฮมว่าเอา ของไฟเนาะ
โอ้ยปักตีนแล้วพอแห้งแล้วกูขึ้นไป
โอ้ย แห่แล้วนี่เสร็จแล้วล่ะ
กินเหล้าเซอแล้วบ่นี่
โอ้ปลาซิวหลายด้วยเนาะ แต่ของควบเลยปลาซิว
งมบักแจ๊กเลย โอ้บักนี้ขึ้นนี่
อ๋อปลาดุกตัวบักใหญ่เลยเว้ย เห็นสิได้มันบัดนี้ จักจักจัก มามาเอานะ กูมุดบ่ได้นะ
ไป ไปได้จะมามุดบ่ได้เดี๋ยวนี้ได้ใช้ป่านี่ไอ้มาบ่มุด
น้ำที่เข้าหู
เพิ่งได้ไปเหยียบมันนะ
เหยียบแล้วนี่
ไอ้มาบ่มุดนี่บ่ได้ป่าแล้วมื้อนี้
เออบ่ตีนตีน ตีนเบ้าเด้อ เออแต่โปรตีนฮะ
ก็แห่ตกน้ำมันก็ต้อง
ถึงซ้ำบ่จัก ขึ้นบักใหญ่
ขึ้นบักง่ายบ่โอ้ทันอยู่บ่
อยู่แสนป่าเหรอ ฮะโปรตีนเบ้าเหยียบนี่นะเออเออนั่นแหละ
เอาน้ำลึกมึงรู้สึกเหตุดังน้อยๆน้ำลึกบ้านลึก มันขึ้นอยู่ที่นี่ นี่นะเห็นดังน้อยๆน้ำลึกนี่
โอ้โอ้โอ้
คอใหญ่แท้
โอ้ โอ้ตาห้าสองตัวสามตัวผม
ไม่ดอกหรอวะ
บ่
นี่ฮะไปดูกันน้อยๆน้ำลึกกัน ขึ้นได้ผมมีแห่รัด
ยกยกขึ้นยกยกยกขึ้นยกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดูมันด่า
อ่า
ว้าว
คักเลยคักเลยคักเลย <laughs> ยังอีกสองตัว
นี่เดี๋ยวของให้
ยังอีกสองตัว ข้องบ่ได้มาเบ่ย
บ่แล้ว เพิ่น ของมาเพิ่นก็จูดทิ่มล่ะ
<laughs>
รุ่นนี้บ่นี่ถือของก็ได้ ปลาเข่งคำมาฮอดแล้ว <laughs> เจ๋ยมันขนาดนี้เอ้ย จ้าไหมปลาเข่งฮะ
เออ ตัวบ้าใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาเข็ง
โอ้ใหญ่ได้อเหรอ
คุณ
คือว่าเหมือนปลาเลี้ยงได้
ตัวบักใหญ่ปลาเข็ง
ชุดใหญ่เลย
นี่ใช่เจ้าปีไงมานี่ ปลาเชื่อม จะรุ่นนี้
ปลาเชื่อมน้อย
โอ้คักแล้ว
ป่าซ้ำมันมา ไว้ตื้อลายพี่นะน้ำว่า
เอานั่งกินเหล้าแต่เช้าหุ่นนะนั่นก็ได้อยู่ห้องการฮะเฮ้นี่แหละเจ้า
อันนี้เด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 ้ ฮุบเลยบัดนี่ ตัวใหญ่แท้บาด
ปลาน้อยเด้อแต่ว่า
บายตัวละโลโล ตัวใหญ่แท้เลย ตัวละโลพุ่น
ตาย มันมีหลายตัวอยู่นะ ไปฮื้อตีนแห่ขึ้นเดี๋ยวนี้ฮะ
ปลาเชื่อมหลายเนาะ
ปีก็คักเถอะ
ปลาเชื่อมน้อย
เกาะสายเชือก
<laughs>
ปลาไปซื้อบอลมัน
เฮ็ด ไปเลย
ปลาไปซักบอล
ยัง บอก
คือว่า
ดีดับดับดับ
บอลเอาอยู่
ได้อยู่นะป่ามันยังบุขึ้น
เออ หลายแล้ว ปลาเสื่อมกับปลาจักเนาะ
เท่านั้น บูแมนเบิ่งคือปลาดุกหาง
จิเลยจ้ะจ้ะ แค่มา
พลิกหมดละ คือปลาดุก สิไปทางใดเดี๋ยว สิไปใช้
ไม่ได้กินมาดามเมื่อคืนนี่ ไม่ได้กินวะ
บ่ได้กินปลา
เออ เฮ็ดรอบนี่ปลาดุกอะไรเจ้า
พักแล้ว
ครบเอาเลือดเอาไป ได้หรือเปล่าเดี๋ยว
สิบ่ไปบ่เนาะ
ดี ลำ
เอ้า เก็บ
บายตัวใหญ่นะบาดเนี่ยนะ
รุ่นโลนี่แหละ
ฮะ
มุดเอาตีสีฟ้าที่เข้านะ
อันนี้เขามืออาชีพ โอ้ใช้มือจกเอา มันมีอัน เอาเชิญเลย เชิบเชิบเชิบ มือโปรเฮ็ดมีแต่ตัวใหญ่ๆได้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่